สวัสดีเจ้า วัดเมตังที่ท่านพออยู่นี้ เดิมชื่อว่าวัดช่างลาน แต่มีกู้สามีภรรยาชื่อหนานเมธังและนางแก้ว ได้บริจาคเงินให้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ วัดนี้จึงได้ชื่อว่าวัดเมธังเจ้า ฮู้ประวัติกันคร่าวๆแล้ว เฮาไปพอกันดีกว่าว่าวัดเมธัง มีสิ่งที่น่าสนใจอะอย่างแหมพ่องเจ้า
วัดเมธัง สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หรือในสมัยพระเจ้าผายู กษัตริย์องค์ที่แปดแห่งราชวงศ์เมงราย โดยหนานเมธัง แต่เดิมนั้นหนานเมธังได้สร้างวัดช่างลานและเจดีย์ขึ้นก่อน แต่ต่อมาในสมัยพระเจ้าเมกุฎวิสุทธิวงศ์ กษัตริย์ล้านนาองค์ที่ยี่สิบ วัดช่างลานได้ร้างลง ญาติพี่น้องของหนานเมธังจึงสร้างวิหารขึ้นครอบองค์เจดีย์ไว้ และสร้างวัดขึ้นใหม่ใกล้กับวัดช่างลาน ก่อนจะขนานนามว่าวัดเมธัง ด้านหน้าอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูป และรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ส่วนอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมทรงล้านนา หลังคาซ้อนชั้น หน้าบันเป็นงานปูนปั้นลายกงล้อทำมาจากประดับกระจกสี ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นปูนปั้นลวดลายต่างๆ บานประตูหน้าต่างเป็นไม้แกะสลัก โดยบานหน้าต่างแกะสลักเป็นเรื่องพระสุทนมโนรา ส่วนบานประตูแกะเป็นลายทศกัณฐ์รบกับพระราม ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธาน คือพระพุทธชินราชจำลอง วิหารของวัดเป็นทรงล้านนาหลังคาซ้อนชั้น หน้าบันเป็นไม้แกะสลักรูปพันพฤกษา และเทพนมประดับกระจกสี ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นงานปูนปั้นประดับกระจกสี ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธเมธังกร พระประธานปางสมาธิศิลปะล้านนา และพระพุทธรูปปางต่างๆ
วัดเมธังเป็นแหมวัดหนึ่งที่ได้อนุรักษ์สถาปัตยกรรมให้คนรุ่นหลังได้พอกัน และเมื่อเฮาชื่นชมความงามของสถาปัตยกรรมแล้วบไดีลืมช่วยกันดูแลรักษาให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสเจ้นเฮาตัวเนื้อเจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ป้ากันไหมโอกาสหน้า สวัสดีเจ้า